ดีครับทุกคน นี่เป็นคลิปนะ
花と酒を手に景色を堪能
ก็ อย่างที่เห็นนะตู้พี่นิวมาแล้วทุกคน แล้วก็คาสึฮะนะ ก็ตัวอาวุธนะ ผมมีอยู่ประมาณ46 ไม่ถึง50ไปซ้ำนะ แต่ก็ เราจะมาลองสุ่มดูนะ ว่าจะออกไหม
しようとしたが。
โอเค เฮ้ย ไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
天道万象。
ปู่มาเรียกละ3 2 1เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคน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 
私は
ごきげんよう。私はフォンテーヌの最高審判官。
เฮ้ยทุกคน เนี่ยออกจริงทุกคน
私を呼ぶ際は、聖であるヌビレ ットを使ってくれ。
Oh my god โอ้ my god เก็บรอท่านพ่อเลยผมไม่ต้องสุ่มแล้วอ่ะเพื่อ เฮีย เฮีย โอ้โห โลเดียวก็ออกอ่ะ เดี๋ยวนะ เป็นไปได้ไงทุกคนเดี๋ยวดูก่อนว่าเอาสุ่มไปเท่าไหร่นะ15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 75 80ประมาณก็80โลนะก็ มันถึง มันถึงการันตีพอดีแต่ว่าไม่รู้เสียนะคน เนี่ยแล้วคือตู้ที่แล้วคือสุ่มฟูริน่าไปคือแบบ คือพ่อลูกเขามาพร้อมเลยนะ แต่ว่า คาซึฮะไม่รู้จะสุ่มดีไหมนะ ช่วยคิดหน่อยทุกคน สุ่มวันนี้แล้ว สุ่มคาซึฮะ นี้เดี๋ยวขออันนี้หน่อยนะโอเค37โลนะ ทุกคนก็ที่รู้มานะท่านพ่อเล่นยากพอสมควรนะทุกคน ก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะ แต่ว่าสองตัวนี้มันดีมากทุกคนเพราะฉะนั้น มันยังไม่ออกทุกคน มันจะไปออกได้ไงนะผม ทุกคนตำแหน่งนี้ดีมากนะ ไม่หลุดเลทด้วย แล้วก็เดี๋ยว ไป คาซึฮะก่อนนะ ขี้เกียจ ไปไกลๆทุกคนไปท่าเรือแล้วกัน ที่มันมีตรงท่าเรือตรงไม่ใช่เด็ตรงไอ้ป่าหินกูอยู่นะ แต่ว่าขี้เกียจเดินเลยทุกคน นะ เอาธาตุลมเขามาเรียกกันนะไป เรามุด น้ำตีโชว์ไปดอกหนึ่งอ๋ออธิษฐานไป ยังไม่มีทางออกตอนนี้หรอกคน ก็กดไปงั้นแหละนะ ยังไม่ออกกันนะ ก็เดี๋ยวครบ10 โลก็อ๋อพอแล้วพอแล้ว ตามนั้น เฮ้ยเดี๋ยวมันได้มาอีก ได้มาอีกทุกคน เฮ้ย ไม่ออกได้ไงวะ แต่ก็ได้แล้วนะ เรียบร้อยครับ โอเค เมื่อกี้สุ่มไปเท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยไปนับอีกทีโอเค ตามนี้ทุกคน โอเคปิดแล้วนะไปครับทุกคน